สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys ครับผม เลโก้กล่องแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมนี่เลยที่จะต่ออยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ Star Wars นั่นเองครับ เซตนี้เลย เจ็ด ห้า สาม เจ็ด สี่ ครับ กับ The ONYX CINDER ครับ ยานลำใหม่จากซีรีส์ Skeleton Crew ทาง Disney Plus ครับ เซตเนี้ยมันออกมาก่อนซีรีส์จะฉายอีกตอนนั้นก็ไม่ได้จัดรอดูซีรีส์นะว่าจะอินหรือเปล่า พอดูเสร็จแล้วชอบ ก็เลยจัดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยที่ผ่านมารอเซลล์หลังปีใหม่ก็คือวันเด็กแห่งชาตินะส่วนใหญ่จะมีการลดราคานะของเล่นทุกอย่างเลยเลโก้ก็ลดเยอะมาก อันนี้ลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ปกติมันจะ ห้าพันแปดร้อย กว่าบาท ลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่พัน กว่าบาทก็เลยจัดเลยนะครับ และเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาไม่ได้จัดแค่นี้ครับผมนะ จัดหลายกล่องเลย เดี๋ยวจะให้ดูเรียกน้ำย่อยนะ แต่จะต่อ อี พี ต่อ ๆ ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าจัดอะไรมาบ้างครับหลังปีใหม่นี้กับเลโก้ สองพันยี่สิบห้า ครับ ตุ้งชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ <laughs> Star Wars ล้วนๆเลยครับผมอั้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็รอนี่แหละเซลล์ใหญ่นะ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ต้นปีนะครับ ก็จะมีนี่เลยจากซีรีส์เหมือนกันนะ Disney Plus ครับ ออกมาด้วยกัน สาม ชุดนะ ก็คือซีรีส์ Rebuild the Galaxy และเป็น LEGO Series นั่นเองครับ ก็จะมีเซตนี้นะที่เป็นเอ่อ Jedi's Bob นะยาน มีเซตนี้ที่เป็น TIE Fighter กับ X-Wing สลับปีกกัน และก็อีกหนึ่งเซตที่อยากได้มานานแล้วก็คือเจ้า Dark Falcon นั่นเองนะครับผม นี่ก็รอมาในที่สุดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยจัดเลย และเสร็จแล้วก็มีเซตใหม่ออกมาครับ นี่เลยเจ้า ARC หนึ่งเจ็ดศูนย์ Star Fighter กล่องนี้ที่เพิ่งออกมาหลังปีใหม่ แล้วก็มียานของ Ahsoka Interceptor นี่เลยอีกหนึ่งกล่องที่เพิ่งออกมาก็จัดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกล่องนี้ที่ยังไม่ได้ต่อนี่เลย Ahsoka Tano's Duel on Peridea ครับผมนะ เดี๋ยวชุดนี้จะรวมต่อกันเป็น หนึ่ง อี พี แล้วก็ Rebuild the Galaxy อีก หนึ่ง อี พี นะครับผมก็แฟนๆ Star Wars ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะ คราวนี้จะมาบอกครับน้องๆชอบถามว่าพี่ซื้อเลโก้ที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวขอแนะนำร้านเลโก้ร้านโปรดร้านนี้ให้ทุกคนเลยละกัน นี่เลยครับ Lucky Bricks ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้นะครับนะไปติดต่อเฮียได้เลยเฮียใจดีมากๆนะราคาดีด้วย แล้วเฮียก็จะส่งให้ถึงบ้านเลยทั่วประเทศนะ อยากจะบอกว่าราคาเนี่ยถูกกว่าไปซื้อที่ช็อปเลโก้แท้เซ็ตใหม่เซ็ตเก่ามีของเพียบลองไปดูที่เพจทักไปหาเฮียได้เลยนะครับ Lucky Brick เดี๋ยวก่อนจะไปต่อกันมาคุยกันเรื่อง Skeleton Crew นิดนึงครับผมนะ ว่าซีรีส์นี้ไทม์ไลน์ใน Star Wars เนี่ยหลาย ๆ คนชอบงงนะครับผม อันเนี้ย Disney Plus ทำต่อเนื่องมาเหมือนซีรีส์ไทม์ไลน์ที่ Disney Plus ปล่อยออกมาเลยนะ ตั้งแต่ Mandalorian Book of Boba Fett Ahsoka แล้วก็เนี่ยไทม์ไลน์ต่อเนื่องเลยก็คือ Skeleton Crew นั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ อี พี หลักนะหนัง Star Wars นะ คืออันนี้ต่อจาก Return of the Jedi นั่นเองนะ หลังจากที่ Galactic Empire ล่มสลายไปแล้วนะ เป็นยุคของ New Republic Era นั่นเองนะครับ แฟบนี่เลยชัดๆครับยานนะครับ สเกลก็น่าจะเท่ากล่องนี้เลยนะ ค่อนข้างใหญ่อยู่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มี minifigure ทั้งหมดนี่เลย main character จากซีรีส์นี้ ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ลูกเล่นของยานนะ มี interior ด้วยมีอะไรด้วยนะท่าทางจะโอเคละชุดนี้ก็เดี๋ยวลองไปแกะดูกันซิชิ้นส่วนนะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ชิ้น มีกี่ถุงกี่เบอร์ครับ เอ๊ะแกะออกมาเรียบร้อยครับผมนี่เลยชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ มี สิบสาม เบอร์ด้วยกันไม่ซ้ำเลยนะครับ คู่มือ หนึ่ง เล่ม สติกเกอร์ หนึ่ง แผ่นนี่เลยครับ ไม่กี่ชิ้นนะ คู่มือทั้งหมด เดี๋ยวดูซิ ฟุบฟุบเปิดมาต่อเลย ไม่มีเรื่องราวอะไรเลย ซีรีส์ใหม่จัดเลโก้ยังไม่รู้ <laughs> นะครับ ประมาณนี่เลย สองร้อยเจ็ดสิบ หน้านะครับ ไม่เยอะ หนึ่งพันสามร้อย กว่าชิ้น ไม่น่าจะเกิน สาม ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว พร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แอด แอดเทนกัน ครับ
It looks like from the outside. Whoa.
The ONYX CINDER เบอร์หนึ่งเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวเลยชิ้นส่วนไม่เยอะนะ เหมือนจะเป็นโครงข้างยานนี่เลยภายในเหมือนมีโต๊ะอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อันนี้เหมือนครัวในยาน <laughs> นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ minifigure ตัวแรกครับให้มาแล้วนี่เลยกับน้องวิมครับผม ตัวป่วนของเรื่องเลยนะเพราะเจ้านี่แหละทำให้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นนะทรงผมมาก็ฟูๆคล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่ แล้วก็เสื้อเสื้ออะไรมาก็โอเค ฟิกขาสั้นเป็นแก๊งเด็กก็มีสองหน้าครับนี่เลยมีหน้าเหวอเฮ้อชอบหลอนนะเจ้านะ เบอร์สองเสร็จเรียบร้อยครับผมได้เหมือนอารมณ์เป็นโครงนะ ของยานนี่เลยนะครับ ยังใหญ่ได้อีกไหมน่าจะนะ เออ ลุยกันต่อเบอร์สามครับ เบอร์สามเรียบร้อยครับผม ได้แกนตรงกลางอันนี้มานะครับ แล้วก็เหมือนด้านท้ายยานนี่เลยปิดตัว body มาแล้ว มีประตูตรงนี้ดึงเปิดได้ มันมีตัวให้โยกอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะขยับได้ ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แอบลุ้นอยู่ถ้าใครดูซีรีส์แล้วจะรู้ว่ายานลำนี้มันเจ๋งยังไง แต่ไม่คิดว่าน่าจะใช่นะ มันเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าใช่นี่คือโคตรเท่ อ่ะ ลุยกันต่อเบอร์สี่ เบอร์สี่เรียบร้อยครับก็นะเสริมโครงสร้างของยานไปเรื่อยๆ เหมือนตัวนี้จะมีขา นะครับ เป็นเหมือนเสาแบบว่าน่าจะวางเป็นนะ stand landing gear อะไรตรงนี้นะครับผม แล้วก็ minifigure ตัวที่ สอง ครับมาในเบอร์ สี่ กับน้องนิวนั่นเองนะ เพื่อนซี้ของวิมครับ เผ่าพันธุ์อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นใน Skeleton Crew นี่แหละครอบครัวนี้อย่างที่เห็นเลยก็คือเป็นช้างนะครับนะอยู่ในจักรวาล Star Wars เรามีช้างด้วย ตอนที่เห็นครั้งแรกคิดถึงนี่เลยยำยำช้างน้อย <laughs> จัดไป สอง เบอร์เลยครับเบอร์ ห้า แล้วก็เบอร์ หก นะครับผม เบอร์ ห้า ก็จะเป็นเนี่ยแหละไอฐานขาวางเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้แล้วก็โครงนะครับ เบอร์ หก เราจะได้ cockpit มาแล้ว หนึ่ง อัน นี่เลยอันนี้เปิดขึ้นได้ฟรึฟแล้วก็นี่เข้าไปควบคุม แล้วก็มีประตูแผงด้านข้างที่จะเข้าไปภายในอันนี้นะครับ เย้แล้วก็มี minifigure มาอีกหนึ่งตัวครับผม กับแคปตันเฟิร์นของเรานี่เลยน้องเฟิร์นครับนี่อีกหน้าหนึ่งครับน้องแบบเศร้าหรือตกใจเนี่ยน้องเฟิร์นเบอร์เจ็ดครับ เริ่มได้นี่แล้วนะด้านหน้าของ ONYX CINDER นี่เลยครับผมนะเราก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นยานที่ประหลาดนะเออต่อแล้วอย่าแบบงงๆเดาไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไรตรงไหนนะด้วยรูปทรงของยานมันไม่ใช่แบบเครื่องบินปกติอ่ะเออนะครับ ก็ลุยกันต่อแล้วกันเบอร์แปด ต่อไปอีก สาม เบอร์กันเลยครับ แปด เก้า สิบ ครับมันมือนะ นี่เลยก็ได้ body มาเต็มลำแล้วนะครับ ด้านบนด้านข้าง ด้านหลังนะซ้ายขวานี่เลยมี cockpit อยู่ฝั่งเดียวตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันให้โยกทำไมยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะแล้วก็มีด้านใต้ด้วยนะครับ ก็นี่เลยเต็มๆฟุบฟุบฟุบอ่ะเหลืออีก สาม เบอร์ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็น่าจะเป็นพวกท่อพวกปีกอะไรพวกนี้แหละนะ ก็ไปลุยกันต่อเบอร์ที่ สิบเอ็ด เบอร์ สิบเอ็ด เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะ ท่อ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้นนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เลยพร้อมปีกด้านหลังนะครับ เดี๋ยวก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งอีก สาม ท่อ แล้วเราก็รู้แล้วแหละว่าตัวนี้คืออะไร มันโยกและตัวปีกกับท่อมันจะหมุนตามนั่นเองนะ เดี๋ยวรอประกอบเสร็จแล้วค่อยหมุนให้ดูครับ และ minifigure ตัวที่ สี่ ครับ กับน้อง เค บี นั่นเองครับ นี่คือ character ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ จาก Skeleton Crew ครับ น้อง เค บี น่ารักมาก เท่ด้วยนะครับ ถอดแว่นออกมาด้วยมีรอยอยู่ตรงนี้นะครับ เสียดายแว่นมันน่าจะแบบว่าเป็นแบบโมอีกชิ้นหนึ่งแยกออกมานะ แต่ก็ไม่เป็นไรกะแล้วแหละมันทำยากอ่ะเลโก้มันตัวเล็กนะครับ ถ้าพูดถึง Skeleton Crew แล้วอยากสะสม prop ก็อยากได้แว่นของน้อง เค บี แหละโคตรเท่เลย
Anyway, thanks, Jedi.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ The ONYX CINDER ใช้เวลาไปเกือบ สาม ชั่วโมงครับ สิบสาม ถุงนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนี่เลยกับตัวร้ายจาก Skeleton Crew ครับ เจ้าจอร์จนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นตัวดีหืม หลอกเราสนุกมากนะครับ จูดลอนั่นเอง เรียกว่าเหมือนเลยนะ ชอบผ้าพันคอมานี้ สวยดีชุดเชิ้ตแล้วก็ผมใช่เลยนะครับผม ชุฟนี่มีหน้าโมโหอีกหน้าหนึ่งด้วยนะครับผมนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายๆ คนชอบนะครับ แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่อยู่เกือบครบทุกจักรวาลเลยนะไม่ว่าจะ Marvel Harry Potter แล้วก็มา Star Wars เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปไม่รู้จะไปอยู่ ดี ซี หรือเปล่านะจูดลอนี่เลยครับ minifigure ทั้ง ห้า ตัวครับ จอร์จวิมเฟิร์น เค บี แล้วก็นิวครับผมนะก็ตามสเกลเลยนิวจะตัวขาสั้นเตี้ยสุดนะครับ จอร์จก็เป็น fig ธรรมดา ก็สวยน่ารักดีแก๊งนี้ Skeleton Crew ครับ เสียดายเสียดาย ขาดไปอีกหนึ่งตัวหลักสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ Droid สามสิบสาม ตัวนี้เอง ถ้าทำ minifig ออกมาน่าจะเท่เลยนะสำคัญมาก ใครอยากรู้ว่า สามสิบสาม เจ๋งยังไงก็ไปดูที่ซีรีส์เอาละกันครับ สเกลครับเท่าหน้ากล่องเลย หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นี่นะออกมาแบบนี้ครับ ก็ยาวอยู่ประมาณนะ สามสิบ เซนอะไรประมาณนี้นะฟุบนี่ด้านหน้าของยานนะครับ ด้านข้างนะท่ออย่างที่เห็นเลย แล้วก็ชูฟด้านหลังนะ เปิดออกได้นะครับตรงนี้แฟบนี่ มีตรงไหนเปิดได้อีก cockpit นะ ฟุบข้างบน ด้านข้างเข้าไปห้องนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเปิดแผงนี้ฟุบขึ้น อันนี้ลง อ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูลูกเล่นหลักของเจ้า The ONYX CINDER ลำนี้กันนะครับ ถ้าเกิดใครดูซีรีส์แล้วรู้สึกว่าจะ อี พี ที่ หก นะ ที่เขาเฉลยไอ้ปุ่มพิเศษที่ สามสิบสาม บอกว่าห้ามกดนะครับ แล้วก็เฟิร์นนะ ตัดสินใจกดนะครับผมไม่งั้นไม่รอดแน่ๆนะ เท่มากเท่มาก ถ้าเลโก้ทำได้แบบในซีรีส์นะ คือสุดแต่มันยากมาก แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนี่เลยนะครับ โยก ฟึบ นี่ ท่อทั้ง หก อันนะครับ ปีก นี่เลย ฟุบนะ และ smooth ด้วย โอเค นะ ง่ายๆชึบแจ๋วครับ ก็อารมณ์ประมาณว่านี่เลยจะ take off แล้วก็บินขึ้นมา แล้วก็ไป at a t e n กัน push push ใครที่ยังไม่ได้ดูครับ แฟนๆ Star Wars ห้ามพลาดเลยนะครับผมนะกับ Skeleton Crew นะครับ จบแล้วตอนนี้ แปด อี พี ทาง Disney Plus ซีซั่นแรกนะ ไม่รู้ว่าจะมีซีซั่นสองหรือเปล่าแต่อยากให้มีนะ เออ เด็กๆ กลุ่มนี้น่ารักดีก็รอติดตามชมกันไปครับทุกคน เอาล่ะ อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาต่ออะไรให้ดูก็รอชมกันได้ที่นี่ที่เดิมเลย DJ Ten Smith Channel ครับผม May the Force be with you. Woo!